วิวข้างหลังแบบโอ้ย สวยมาก แล้วหน้าร้านเราจะนั่งอย่างเงี้ยแล้วหันเข้าไปเป็นร้านเทมปุระข้อสอบ
ให้มาแรกเว้ย
เฮ้ย ครับผมไอของผม มันไม่สามารถกินได้เยอะกว่านี้เขาให้เรากินได้แค่นี้ทั้งที่ผมอยากกินเยอะกว่านี้มันก็ได้เท่านี้จริงๆอ่ะ
แต่ข้างบนมันไม่ต้องวงไม่ใช่เหรอ
ตอนนี้ผมอยู่ที่ Kyoto มาพามาร้านหนึ่งครับน่าสนใจอยู่นะวิวข้างหลังแบบโอ้ย สวยมาก แล้วหน้าร้านเราจะนั่งอย่างเงี้ยแล้วหันเข้าไปเป็นร้านเทมปุระข้อสอบชื่อร้านตรงนี้ นี่ ชื่อร้านไม่สักอย่าง ผมก็อ่านไม่ออกหรอกเมื่อกี้ผมเข้าไปจองเหลือเวลาชั่วโมงหนึ่งครับกว่าจะได้คิวเดี๋ยวผมพามาดูแล้วกันว่าเทมปุระข้อสอบเป็นไง เดี๋ยวรอก่อนตอนนี้ไปทำอย่างอื่นก่อน ระหว่างเมื่อกี้ที่เดินจากร้านกุ้งเทมปุระข้อสอบมาเราเดินมาตรงนี้ประมาณสิบห้านาที เดินมาหาอะไรกินนัดเขาเที่ยงครึ่งเหลือครึ่งชั่วโมงเดินมามาเจอร้านนี้ ไม่รู้มันน่ากินดีเนาะมันเป็นร้านไม้ไม้เสียบมีแบบเต้าหู้ชีสอะไรเงี้ยนี่เขาบอกว่าร้านเทมปุระที่เราไปจองอ่ะเขาบอกว่าห้ามเลทหรอ
อ่า ใช่เขาบอกว่าเขาให้เราเข้าได้ตอนบ่ายโมงครึ่งแล้วก็
บ่ายโมงครึ่งเขาบ่ายโมงครึ่ง
อ่า แล้วก็เซตที่เขาเตรียมไว้ให้คือทุกคนต้องกินแบบเซตเซตอันที่เขาเตรียมไว้ให้เลยเพราะว่ามันมีจำกัด
เพราะ ถ้าพี่หิวอยากจะสั่งสองสามสี่ไม่ได้ด้วย
ไม่ได้ไม่ได้แล้วเขาเป็นรอบด้วยเรามีเวลากินเก้าสิบนาทีทุกอย่างต้องรวดเร็วแล้วก็ปุ๊บออก
เคลียร์ให้เสร็จ จะหิวเพิ่มสั่งเพิ่มไม่ได้
ไม่ได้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 
คุณดูครับผมอยากจะกินเยอะแต่เขาให้ผมกินแค่เซตเดียวเซตแค่
ก็เพียงพอสำหรับทำให้ทุกคนได้เห็นก่อน
เอออันเนี้ยอันนี้คือข้อดีแต่ผมก็อยากให้เห็นนะว่าไอ้เทมปุระข้อสอบมันเป็นแบบไหนเหมือนกันนะนี่นี่เหมือนเป็นแหล่งท่องเที่ยวเลยนะ
นะ เออไฮไลท์ของของเมืองเนี้ยเป็นป่าไผ่แล้วก็มันจะมีวัดอยู่ข้างในอ่าแล้วก็มีสะพานเนี่ยที่เขาเดินข้ามกันไปเนี่ยมันจะเป็นสะพานยาวๆแล้วก็มันเป็นสะพานเก่า
อืม
ภาพมันสวยเวลาเรามาถ่ายรูปอะไรเงี้ยแล้วก็ตรงเนี้ยก็เลยเป็นเหมือนกับว่าเมืองที่
อืม อืม
เอ่อมีร้านอาหารมีร้านกาแฟมีอะไรเงี้ยให้คนมานั่งพักถ่ายรูปหลังจากเดินออกมาจากป่าไผ่แล้วอะไรเงี้ย
อืม แถวแถวนี้นอนได้เลยใช่ป่ะ
ได้ได้ ได้มีโรงแรมเยอะมาก
โอ้ก็ดีนะยังใครอยากแวะ Kyoto ตรงเนี้ย Arashiyama เห็นป่ะผม
ประมาณ
ต้องถามว่าลิศมาบ่อยมาก
เอ่อครั้งแรก
แต่อันนี้อร่อยเดี๋ยวไปเจอที่ร้านนู่นเลย เอาอย่างแรกเลยนะครับไว้ผมหรือลิศเองอะถามไม่มีไม่มีข้อมูลร้านจะต้องมาจองไหมก็คิดว่า walk in ได้โชคดีนะที่เราได้กินจองคิวรอประมาณหนึ่งชั่วโมงก็ถือว่าฟุกคือเราจะกินจนอิ่มวันนี้เทมปุระทำข้อสอบนี่ก็แบบต้องเป็นด็อกเตอร์จะยาวแบบภาพมาเลย เออกินได้อย่างละชุดอุ้ย
よよ名でプラスいち。
Yes. โอเค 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 สั้นๆนะมึงว่ากูฟังออกไหม เดี๋ยวเข้าไป
ไปไปเข้ามาในไปไปไป เข้ามานะครับมันก็จะเป็นข้อสอบแบบนี้ซึ่งผมบอกเลยก็ไม่รู้เรื่องหรอก
อืม
มันเป็นญี่ปุ่นล้วนเลยครับผม
เริ่มต้นแปดแปดอันที่เขา fix มา
แปดอันนี้คือ fix ไว้นะครับ
อ่า
แต่ไอ้แปดอันเนี่ยไอ้ไอ้ตรงนี้ทั้งหมดอะเราเลือกได้แค่แปดเพราะฉะนั้นคนหนึ่งจะกินได้สูงสุดสิบหก
เราเลือกเรา อ่าเราเลือก ใช่ใช่เท่านั้น
แต่กินได้น้อยสุดคือแปด
ใช่
นี่หนึ่งเซตของเขาครับกินได้เยอะสุดก็คือสิบหกไม้
สิบหกไม้
ก้อนนี้เป็นอาหารอาหารทะเลอ่า
หลัง เอาไอ้ก้อนไหนก้อนก้อน
ก้อนนี้ก้อนนี้สะสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมอ่า
อันนี้สี่เหลี่ยมนี่เป็นอาหารทะเล
อันนี้เป็นผักอันนี้เป็นผัก
อันนี้เป็นผัก
ใช่ครับ
อ่ะแล้วอันล่าง
อันนี้ไก่ไก่
อันนี้เป็นไก่
อ่าส่วนอันนี้แม่งเป็นเหมือนแบบของพิเศษอ่ะมีปูหิมะมีอะไรพวกเนี้ย
อ่า
อืมตอนนี้เราก็อาศัย คนข้างๆให้ทำให้ได้เพราะว่าเราก็ไม่รู้หรอกว่ามันเป็นแบบไหนนะฮะมึงสั่งอะไรบ้างก่อนให้กูลอก
มันก็กุ้งแหละ สายพันธุ์ ทะเลครับ
อันนี้ทะเล
อ่ะทะเลมีอะไรบ้าง
ตัวแรกปลาหมึก
ปลาหมึกหนึ่ง
ปลาหมึกยักษ์
อ่ะแล้วสอง
กุ้ง
อันนี้อันนี้เนี่ยกุ้ง
อันนี้กุ้งอ่าแล้วมีอะไรอีก
นี่
อันนี้อันนี้อะไรเอากลมๆนี่
อันนี้ปู snow crab ควร อันนี้ปลา monkfish ก็ควร
หนึ่งสองสาม ไป อ่ะ
อ่าควร
สอง
เกลือกับไก่ซีอิ๊ว
อันนี้เป็นไก่เออ
อ่านี่เอาไม่สองอันเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเฮ้ยขาดได้สอง
ชอบกินรากบัวปะ
ไม่ชอบ
ชอบกินพริกหยวกไหม
ไม่ชอบ
กูเริ่มไม่ชอบมึงแล้วตอนนี้
ตั้งใจเลยตั้งใจเลยตั้งใจเลยตั้งแต่ส่ง
<laughs> ปั้นมาปั้นมา
เอาขออย่างหนึ่ง
งั้นเอาเอานี้เอาเอานี้แล้วกันไอหัวหอมไหมหัวหอมไหม
เอาเอาเอามาหัวหอม
เอออ่าโอเค
อันแซลมอนเนี่ย
เออ
อ่ะ
โอเคครบ
ครบไป ได้แล้วครับผม เป็นแบบนี้ผมมั่วมากนะครับ
ให้
ไป มันไม่สามารถกินได้เยอะกว่านี้เขาให้เรากินได้แค่นี้ทั้งที่ผมอยากกินเยอะกว่านี้มันก็ได้เท่านี้จริงๆอ่ะ
แต่ข้างบนมันไม่ต้องวงไม่ใช่เหรอให้มาแรกเว้ย
เฮ้ย ครับผมไอของผมครับ เขาก็มีข้าวแบบนี้ให้ด้วยแต่อันนี้มันต่อ
ต่อสี่คน แววตามึงดูแบบ ไม่ใช่ของกูเหรออะไรเงี้ยไม่ใช่ครับ
สี่นี่คือสี่คนของเรา
สี่คน สี่คนสี่คน
ครับต่อสี่คนครับนะเป็นข้าวนะอันนี้เป็นซุปอันนี้คือให้ดื่มได้เลยข้างในมันจะมีไก่ต้นหอม
ครับ นะ
อ่ะไปครับไปกินเร็ว อ่ะ
เราจะจิ้มกับเกลือก็ได้เขามีเกลือหลายแบบมีเกลือสามแบบ
อันนี้เกลือ เขามีเกลือสามแบบครับมีเครื่องเคียงให้อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เป็นเครื่องเคียง
อ่า อ่า อ่าโดโซ
อืมอืม เฮ้ยโลภมากเหมือนกันแล้วเราเนี่ย
เอาเอาไหมเอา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 อีกไหมคะเอาอีกไหมคะคือถ้าเกิดเอาอีกนิดเนี่ยหนูชื่อพีทมาลูกโทษที
นี่
อืม
ก็ต้องตักให้อย่างนี้
หน่อยหน่อยหน่อย
เอออะไรไปก่อน มา
อ่ะโอเค
ให้ กินตรงนี้เอ้าตักแล้วตักแล้ว เราไม่เห็นข้างในว่ามันคืออะไรเราต้องเดาว่ามันคืออะไร ไปครับผม เต้าหู้ขาว เห็นฟักทองไหมฮะ แล้วก็จิ้มกับเกลืออ่ะ อร่อยนะ ใช้ได้นะแต่ถ้าถามผมตรงๆมันก็คือทอดปกติอ่ะอันนี้อันนี้แบบจริงๆพูดแบบไม่ได้อวยแต่รสชาติโอเคนะ
คือวัตถุดิบอะเขาอะดี
อืม
พอทอดออกมาปุ๊บอะมันก็เลย อร่อยตามวัตถุดิบ
อืม
ของเขา
เราดูไว้เป็นไงครับ จัดไปฮะเงียบ
ของมันสดอ่ะ
อืมใช่
ด้วยวัตถุดิบคือดีแต่ว่าถ้าถามว่าต่างขนาดแบบเราไปกินเทมปุระแล้วมันต่างมันก็ไม่ได้ต่างนะฮะ
ลองซุปยังลองซุปยัง
ลองแล้ว
เป็นไงบ้าง
ดี ว่าอร่อยดีโอ้ยอุ้ย ร้อนเหรอ มึงกินซุปเนี่ย
ปากพอไง ซุปเขาอ่อนๆคือเพราะว่าเพราะว่าอันเนี้ยพอเรากินข้าวไปสักพักนึงเราสามารถทำเป็นข้าวต้มได้มันก็จะมีจะเป็นหัวหอมแล้วก็เป็นงาคั่ว
กินง่ายๆใส่มาในนี้
เราน้ำชาใส่อ่าแล้วก็เนี้ยใส่เข้าไป
ใส่อ๋ออันนั้นคือน้ำชาเนี้ยเหรอ
อ่ามันก็จะกลายเป็นข้าวต้ม
เอาไปข้าวต้มกระเจี๊ยบกระชาเขียวครับ ไปอ่ะ อืม
สงสัยเราจะต้องสั่งข้าวเพิ่มแล้วว่ะ
เขาได้ป่ะถามเขาดิ
Rice one more
โอ้ยได้ว่ะ กูรอดแล้ว
แล
อันอัน้นี้ทีละอย่างพอ
ว
rice one more ปุ๊บนะ this one more this one more
Yes, thank you.
นี่
เอ่อ
เดี๋ยว แน่แน่ ซุปนี่อร่อยนะครับ หอม อันนี้คือกุ้ง หมดแล้วนะฮะ
อย่างนี้นะอย่างนี้ ตอนแรกมาสิบหกอ่ะนึกว่าจะแบบกินลำบากนะแต่จริงๆแล้วคือมันชิ้นมันเล็ก
อืม อืม
มันไม่ได้ใหญ่มาก กินได้หลากหลายแล้วก็ไม่ได้แบบหนักท้องมากผู้หญิงมาก็ทานได้
อืม แต่จริง ตอนนี้นายกินนำทุกคนเลยนะตอนแรกกูก็มีความหวังนะ พอกูหันไปมองตอนนี้กูเริ่มไม่มีความหวังแล้วว่ากูจะได้เพิ่ม
กูเริ่ม กูเริ่มท้อแล้ว
ผมว่าผู้หญิงมาก็สั่งเซตสิบหกไม้ไปเลยครับไม่ต้องสั่งแปดหรอกนานๆจะได้จองทีนะ
กินแบบ แบบคอร์สหนึ่งแบบปิด
เดี๋ยวลองดูครับ ไม่รู้เขาจะให้เติมถ้วยที่สามบอก
What one more one more one more
อืมวันมาโอเค ครับ อืมข้าวที่นี่อร่อยมาก
นี่อันนี้ ใส่ซุปกับต้นหอมกับงาลงไปแล้วเรียบร้อย
เป็นข้าวต้ม
อ่านี่ทำเป็นข้าวต้ม
โอ้ยดี สั่งเพิ่มไม่ได้จริงๆใช่ไหม โอ้แล้วนึงเฮียให้พริกเขียวด้วย ไปครับ อืมไป กับข้าวเพิ่มได้ไหมกับข้าวเพิ่มได้ไหม
รู้ไหมระยะเวลาการเรียกเขามาสั่งข้าวอ่ะกับระยะเวลาที่พี่กินอ่ะแม่งเท่ากันเลย
อยากทำ reaction ญี่ปุ่นอ่ะ <laughs> พี่ทำไม่ได้อ่ะ ผมอยากให้ดูมากเลยที่เขาหันมาหูหาหูผมมา
มาเสร็จ โม่ยไก่ มา มึงว่ากูเขินไหม
เอาตรงมาข้าวมามันจะ balance กันไหมมึงว่า
มันยัง
เฮ้ย อันนึงนะสิ่งที่ไม่ชอบกินมันก็โยนมาเรื่อยๆเรื่อยๆ
คุณยังมีเนื้อสัตว์อยู่ข้างในแต่เต้าหู้อยู่
เอ้ยได้อันนี้ ปึ๊บปึ๊บ
เออ
อืม อืมเอาครับถึงเวลาแล้วครับ อืม ข้างในมันก็จะเป็นแบบ
เต้าหู้เห็ด
เต้าหู้เต้าหู้เผ็ด ไม่ได้ช้อนนะครับ อืม อร่อยซะงั้นอะไว้
ข้าวต้มอร่อยจังจริงใช่
เออเขาเขาต้มอร่อย
คือเหมือนตัวข้าวญี่ปุ่นอ่ะมันไม่เละไงพอน้ำซุปมันลงไปปุ๊บมันพอดี ถ้วยที่ห้าปะ
อืม โอเค ใครว่ามาร้านนี้จะทำให้อิ่มไม่ได้ครับเขากำหนดคอร์สให้เราสั่งได้แค่สิบหกไม้เราก็สามารถอิ่มได้ใครที่กินเก่งนะสามารถเอาทริคนี้ไปใช้ได้
ไข่ไข่
ถ้าเกี่ยวกับเรื่องรสชาติผมว่าก็คล้ายๆทั่วไปแบบกินเทมปุระทอดนู่นนี่นั่นแต่ถามบรรยากาศดีฮะโอเคเลยนะครับบรรยากาศรอบๆก็ดีครับถ้านั่งเคาน์เตอร์เหมือนที่เห็นเพจ TikTok รีวิวใช่ไหมก็จะเห็นภาพบรรยากาศภูเขา
เหมาะสำหรับคู่รักมานั่ง
สวยๆเหมาะเหมาะ
มาดูวิวอะไรเงี้ย
เหมาะมาก
ใช่
อันนี้เหมาะวัตถุดิบบอกเลยว่าดี
ดี
ครับผมร้านตะกี้ข้างหน้าตอนที่ผมเปิดนั่นนะครับแวะมาได้ครับที่ Kyoto ประเทศญี่ปุ่น
เมือง Arashiyama ครับ
อ่ะ
ร้านเปิดทุกวันที่เขาเปิดนะครับวันนั้นแหละ
แต่สิ่งหนึ่งที่บอกครับคือต้องมาจอง
เซ็ตเริ่มต้นอ่ะไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่คือเขาจะมีแปดแปดแปดไม้ที่บอกไปเนาะแต่ว่าถ้าเราเติมอ่ะน่าจะประมาณสามพันเยน
อืม สามพันกว่าเยนก็ตีไปประมาณพัน
เออ แต่ว่าที่นี่เขารับเฉพาะเงินสดนะครับเขาไม่รับบัตร
อืมเพราะฉะนั้นถ้ามาร้านนี้ก็เตรียมเงินสดไปด้วยนะครับแนะนำครับ
เตรียมเงินสดมาด้วย
อย่า walk in จองก่อน
งี้โรงแรมญี่ปุ่นส่วนใหญ่อะ
ยังไงยังไง
ฟอนต์โรงแรมเขาจะพอพูดภาษาอังกฤษได้แต่ว่าร้านอาหารแบบเนี้ยคือเขาจะพูดภาษาอังกฤษไม่ค่อยได้เพราะฉะนั้นถ้าโทรมาเองเนี่ยอาจจะจองลำบากอาจจะสื่อสารกันลำบากให้โรงแรมอะช่วยจองให้
อ่ะ อืม มาพักโรงแรมให้โรงแรมจองให้ดีกว่าก็ทุกอย่างนี่ก็เขาเรียกว่าเป็นตัวอย่างให้แล้วกันเบจิต้าครับฝากด้วยนะฮะ
ใช่
มีโปรโมชั่นเยอะแยะเลยครับทักเข้าไปหาแอดมินได้เลยนะครับผมฝากด้วยครับ ไปแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยฮะ